สวัสดีค่ะ นีน่า ทาโร่นะคะ วันนี้นะคะมี Pick a Card ในหัวข้อโชคลาภของคุณนะคะ จะมาในรูปแบบไหนมาทางด้านใดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 นะคะ ใครจะบันดาลโชคให้กับคุณนะคะ มีไพ่ให้เลือกกันทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 4 กองนะคะ กองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ สุดท้ายก็คือกองที่ 4 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ ไปดูคำตอบกองที่ 1 กันนะคำตอบกองที่ 1 นะคะ ก็คือโชคลาภของคุณนะคะ มาจากการสวดมนต์ไหว้พระการถือศีลภาวนา หรือว่าการรักษาศีลของคุณนั่นเองนะคะ มองว่าไม่ใช่ลาภลอยนะ แต่ว่าเป็นจากการที่บางท่านอาจจะแบบว่าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ หรือว่าการยกบุญให้กับบรรพบุรุษของตัวเอง ซึ่งนีน่ามองว่าบรรพบุรุษของคุณน่ะจะเป็นผู้หญิงนะคะ เข้ามาให้โชคลาภกับคุณนะคะ ในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นี้นะคะ กองที่ 2 นะคะ ได้โชคลาภจากคนรักนะคะ คนใกล้ตัว คนในบ้าน คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโชคลาภจากคนที่คุณ เคยรักกันมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยห่างหายไปในชีวิต แล้วก็เขาก็วนกลับมา มีการทักมาหากันนะคะ แต่นี่เขาอะเอาโชคลาภมาให้กับคุณยังไง ก็คือไปส่องดูทะเบียนรถของเขานะ ทะเบียนรถของเขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะเอาโชคลาภมาให้กับคุณในช่วงนี้นะคะ กองที่ 3 นะคะ กองที่ 3 นะคะ เป็นโชคลาภจากการที่คุณนะคะชอบทำบุญนะคะ ชอบทำบุญแล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจนะคะทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้คนจนนะคะ หรือว่าปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้โชคลาภจากทางด้านนั้นนะคะ กองที่ 4 นะคะ เป็นโชคลาภจากคนใกล้ตัวของคุณก็คือคนรักของคุณนั่นเอง อาจจะเป็นสามีหรือภรรยาของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีโชคข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการมีบุตรนะคะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์และเขาก็จะนำโชคลาภด้านการเงินมาให้กับคุณนั่นเองนะคะ